มาดูข้อสรุปนะเมื่อวานนี้นะ10 ชั่วโมงที่ผ่านมานะจากเพจข่าวจริงประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะบอกว่าจะใช้ได้แน่นอนนะวันที่1เมษายนสำหรับบัตรใหม่วันที่1มีนาคมเนี่ยบัตรใหม่ใช้ไม่ทันนะบัตรใหม่ใช้ไม่ทันวงเงินตรงเนี้ยนะรัฐบาลเขาดำเนินการเป็นกฎหมายนะสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินตรงนี้ในเดือนมีนาคมก็เลยตกไปอยู่กับคนเก่านะนั่นคนเก่าเฮแล้วนะเฮแน่นอนวันที่1มีนาคมเงินเข้าบัตรอีกแล้วนะใครได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมนะเดี๋ยวเรามาตามกันว่าตารางเงินเข้าในเดือนมีนาคมเนี่ยมีอะไรวันไหนกันบ้างนะสำหรับในเรื่องของตารางเงินเข้านะบัตรเก่าในเดือนมีนาคมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความชัดเจนแล้วนะก็คือใช้ต่ออีก1งวดแน่นอนอันนี้คือขอยินดีกับทุกท่านที่มีบัตรเก่าด้วยก็แล้วกันนะแล้วใช้ต่อไปจนที่จะยุติซึ่งถ้าตามกำหนดการไทม์ไลน์บัตรเนี่ยนะครับบัตรเก่าเนี่ยจะเลิกใช้ในวันที่1เมษายนนะครับเพราะวันที่1เมษายนบัตรใหม่จะเริ่มได้รับเงินเข้ากับบัตรใหม่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมีวงเงินอะไรที่เข้ามาบ้างในเดือนมีนาคมนี้นะไม่ต้องเป็นห่วงนะในทุกสวัสดิการได้รับเหมือนเดิมนะครับจากที่ท่านอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เนี่ยได้แจ้งข้อมูลออกมาแล้วนะครับก็คือวันที่1มีนาคมนะเงินเติมเข้าเพื่อรูดซื้อสินค้าวันที่1มีนาคมนี้ได้แน่นอนก็คือ200และ300บาทในการรูดซื้อสินค้าใครได้200ก็ได้เหมือนเดิมใครได้300ก็ได้เหมือนเดิมเดือนนี้ไม่ได้มีการเพิ่มเติมไม่ได้มีการทบสิทธิ์อะไรให้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการรูดซื้อสินค้าวันที่1มีนาคมเมื่อเงินเข้าเรียบร้อยนะ แนะนำให้ใช้ให้หมดแนะนำให้ใช้ให้หมดภายใน31มีนาคมนะ ภายใน31มีนาคมท่านต้องใช้ให้หมดนะครับและเรื่องของค่าเดินทางนะครับ500บาทเนี่ยรถโดยสารประจำทางบขส.อะไรต่างๆรถไฟฟ้าเนี่ยได้เหมือนเดิม500บาทเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าเดินทางนะครับสำหรับวงเงินที่จะเข้าในวันที่1ก็มี2ส่วนเท่านี้นะครับถัดไปนะครับก็คือในเรื่องของเงินช่วยค่าน้ำค่าไฟก็จะเข้ามาในวันที่18มีนาคมก็ได้รับเหมือนเดิมเข้ามาเหมือนเดิมอันนี้เป็นเงินที่เราจ่ายไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเงินที่เราจ่ายไปจริงเนี่ยอย่างเช่นค่าน้ำเขาช่วย100บาทเราจ่ายไป90บาทเราก็จะได้รับเงินเนี่ยเติมเข้ามาช่วยเนี่ย90บาทเข้าในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันเก่านะครับเป็นรูปแบบของ e-money สามารถกดถอนได้สามารถสะสมได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าไฟฟ้า 315 บาทนะครับถ้าจ่ายไป100 บาทหรือจ่ายไป200 บาทก็จะได้รับเข้ามาตามที่จ่ายจริงนะครับที่จ่ายไปในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือที่เราจ่ายไปในเดือนนี้นะครับทีนี้ในเรื่องของเงินช่วยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะมีภาระผูกพันไปจนถึงเดือนเมษายนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีวงเงินอะไรเข้าสำหรับบัตรเก่านะก็จะมีเงินเข้าด้วยสำหรับในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนี่แหละนะเราก็ต้องมาติดตามกันต่อและพี่น้องที่ เคยได้รับค่าน้ำค่าไฟตรงนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าท่านเนี่ยลงทะเบียนใหม่เอาไว้แล้วท่านผ่านเนี่ยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟที่ชดเชยให้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อในสไลด์ถัดไปนะครับสำหรับวันที่18วงเงินก็เข้าเหมือนเดิมนะครับช่วยค่าน้ำ100 บาทค่าไฟฟ้า315 บาทเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับและไปต่อกันที่วันที่22 มีนาคมสำหรับเรื่องของเงินช่วยเหลือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็ได้เหมือนเดิมนะครับได้เหมือนเดิม200 บาทนะครับได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่มีปัญหากันเลยนะครับและหลังจากวันที่22แล้วก็ไม่น่าจะมีมาตรการสวัสดิการอะไรเข้ามาแล้วนะก็น่าจะสิ้นสุดนี่แหละนะวันที่22เนี่ยนะซึ่งใครที่ได้อันเดียวนะใครที่ได้อันเดียวก็คือได้วันที่1อย่างเดียวท่านก็จบเลยนะวันที่1แค่นั้นแต่ถ้าใครที่ได้วันที่18ด้วยท่านก็ต้องมาดูว่าท่านเนี่ยใช้หมดหรือเปล่าหรือมันมีเงินที่สะสมตกค้างอยู่หรือเปล่าใช้ให้หมดนะต้องใช้ให้หมดนะครับอันนี้ก็ฝากเอามาไว้กับพี่น้องนะครับสำหรับตารางเงินเข้านะครับคนที่ถือบัตรเก่าอยู่นะครับมีนาคมได้ทุกวงเงินเหมือนเดิมได้ทุกสวัสดิการเหมือนเดิมและได้ใช้ต่อจนถึงวันที่31มีนาคมนะครับเมื่อไปถึงวันที่1เมษายนแล้วท่านจะไม่ได้รับใช้สิทธิ์แล้วนะหมดสิทธิ์และบัตรนั้นก็จะถูกตัดโครงการไปในทันทีนะครับอันนี้ย้ำชัดนะครับสำหรับในเรื่องของตารางเงินเข้าบัตรเก่าเดือนมีนาคมนะครับ